Minimour go to Khaoyai?
ค่ะ พวกเรา Minimour Channel
ตอนนี้กูเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ อยู่บนถนนด้วย อยู่บนถนนด้วย
ง่วงมาก
ฮัลโหล ตอนนี้กำลังจอดเซเว่นซื้อของ ไปอันนี้เราน่าจะแวะที่นี่แล้วก็ยาวเลยนะครับโหบ๊ายบาย <laughs> ฮ่าฮ่าตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังสลือสลือในเซเว่นไปหาอะไรกินเหมือนคนโหยหิว
Saptai camp.
ค่ะ Minimour เช็คอิน
หลังจากที่เรา หลังจากที่เราเลยนะ เล่นน้ำเล่นน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าลงไปกินข้าวตอนหกโมง ตอนนี้ก็
พี่เป็นพี่แต่ง all black ค่ะ all black all black
ถ่ายรูปต่อถ่ายรูปต่อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปกดไม่กูนะ
นี่คือวิธีการถ่ายรูปของพี่เซนนะ คืออย่างเงี้ย มันเตี้ยไป เราต้องยืด
คือมึง
นี่นี่นี่เรามีเรามีพ็อปเพิ่ม เรามีพ็อปเพิ่ม มา
ของนัดนัน
ไปไหน
กำลังไปกิน
เรากำลังจะไปกินข้าวเย็น
ข้าวเย็น
ข้าวเย็นอยู่
ข้าวเย็นที่
อะไร
รีสอร์ทไม่เถอะเดี๋ยวมันไม่ได้กิน ไปก่อนนะคะ
Cabbage and Condom Restaurant
แปลว่า
กะหล่ำปีและถุงยางอนามัยร้านอาหารกะหล่ำปีและถุงยางอนามัยใช่
อะไรวะ ไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิป
อิ่มแล้ว
มะเหมียวอิ่มขวัญจะจีบเหมียว
เมียกูชอบมึงนะ
กูโสดแล้ว
รักนั่นคือเมียคนที่สองกู
สวัสดีค่ะ
อันโยโอ้โหดำมืดมากชิบหายเลย
กินข้าวแล้วทุกคนก็
มาก ตอนนี้
ใช่
กำลังไปหอประชุม
ใส่เสื้อดูเหมือนหนาจริงๆร้อน ร้อนเลยร้อนร้อนจริง
มาร์ชเมลโล่กับข้าว
อย่ามาจีบ
มันไม่ล่อหรอ
มีข้าวมีข้าวโพดด้วยจะกินข้าวโพดด้วยดีเออก็ประมาณนั้นแหละเกือบเดินหลงทางแล้วมั้ย
จะได้ลบเครื่องเมมเมมไม่เยอะก็ต้องทำใจหน่อย
เจอกันหอประชุม MINIMOUR เช็คอินหอประชุม
MINIMOUR channel ตอนเดินป่านะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
มามามา
MINIMOUR channel นะคะ
ไม่ได้ไกลเท่าสแกแรกนะ
อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นทางค่ะ
เดิน
ไม่เป็นแล้วไม่รู้ว่าได้หรือยังนะแต่ว่า
กินข้างล่างก่อน
ว่าเหมือนมาร์ชเมลโล่เลย
ใช่ใช่รสชาติเหมือนมัดเมลโล่
เด็ดพี่ไอ้กูกูอยากกินอีสัตว์
เขียวพูดไม่เพราะครับสามห้าร้อย
คุณแบมค่ะ ค่ะเขาบอกว่าห้ามพูดคำหยาบนะ
ครับ
อันนี้คือผลลัพธ์นะ
เท่ากันเลยอันนี้กับอันนี้ เท่ากันเลยอ่ะ
โอ้โห อะไรบานกว่ากัน
หน้า
หน้าบานกว่า
เออคุณค่ะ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 
เอาเป็นรูเป็นรูเออ
เย่
เราจะไม่เป็นผีแบบรอบที่แล้วนะคะ ที่นั่งยองๆแล้วก็กินถือข้าวโพด
อ๋ออ๋อภาพนั้น เดี๋ยวขึ้นให้โย
ดูดาวเสร็จแล้วโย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 
เราต้องได้
โยโยโกดแสงสวยมากโยโยโยตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับ กลับไปที่ห้อง กลับไปที่ห้องจะไปที่ห้องแล้วต้องห้ามใช้เสียงเยอะห้ามใช้เสียง เพื่อนเอวกัวสิบเก้าเอวกัวสิบแปด
เอวกว่าสิบเจ็ด
โอกกัวสามสิบหกอกกัวสามสิบเจ็ดอกกัวสามสิบแปดสะโพกกัวสี่สิบมึงสะโพกกัวสี่สิบเอ็ดมึงสะโพกกัวสี่สิบสอง
เฮ้ยกูขอด้วย
สะโพกมึงเท่าไหร่
สะโพกกูแปดสิบเก้า
อะไรอ่ะ
Day two.
ห้องนี้กำลังจะยังกำลังจะเรียบร้อยแต่ยังไม่เรียบร้อย
รอรอคนเดียว
สลงชง
สลงชง
ออกไปเฮีย
สลงชง ตอนนี้
แปดโมงสี่
แปดโมงสี่เขานัดกินข้าวตอนแปดโมงนะ ไม่นึกว่าคอมแกงจ้า
แล้วเราทำปี
โฟกันแดดมาหรือยัง
Minimour สวัสดีค่ะ
สำรวจธรรมชาตินะเขาไม่ได้บอกว่าเดินป่าเขาบอกว่าสำรวจธรรมชาติ
ว่าเราเรียกผิดตั้งแต่แรกเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปดูต้นไม้ สมาชิกคนที่เก้า
พร้อมยังเราพร้อมยัง
ก็ได้
ไปไป
ไปเลย จบจบ
และนี่คือรอบที่สองที่เราไปแก้มาแล้วนะรอบ
ไม่รู้ว่าจะ
รอบที่แล้วมันติดสาย
ใช่
ฐานต่อไปเป็นผ้ามัดย้อม สีน่ารักมาก
กำลังจะไปกินข้าวเที่ยง
พาทัวร์ห้องน้ำกันค่ะ
ฮะ
ก็
A few moments later.
มินิมัวเดินเล่น
ตอนนี้เป็นเวลา
โมงยี่สิบสอง
อีกเกือบครึ่งชั่วโมงก็จะไปอีสข้าว
ใช่เดี๋ยวดูออฟฟิศวันนี้
เมื่อเมื่อเมื่อ
เป็นเด็กกระโปรงครับ
จากเธอรักฉันจริง ไม่พูดทิ้งฉันไป
MINIMOUR in หอประชุม
ตอนนี้เรากำลังแบบ present อยู่นะคะว่าใครจะได้ที่หนึ่งชุด
ตอนนี้ก็เป็นตอนนี้ทีมเรานะ
ใช่
Day three.
สวัสดีค่ะ วันนี้วันกลับแล้ว
เพื่อนกลับมาแพมเป็นไข้เราเป็นหวัด
เย้เราก็เป็นหวัดค่ะ
ลงวันลอยกระทง
A few moments later.
มินิมั่ววันสุดท้ายแล้วกำลังจะไปอีสเข้า
Eat lunch แล้วก็
Eat ก่อนกลับค่ะ
จะกลับ เมื่อพันพิทยาคมแล้วนะคะ แบบเจอกันประมาณไม่เกินห้าโมงค่ะ เจอกันที่ เอ็ม พี เค นะคะ
กินข้าวกินข้าว
ปิดกล้องเลยปะ
MINIMOUR channel
MINIMOUR channel
จบแล้วกลับ
กลับแล้วบ๊ายบาย
กลับแล้ว
เศร้าจริงจัง
บ๊ายบาย
จบละเอ่ออันนี้
จบแล้วจบนี้แหละ
เป็นคาเฟ่ของ